คุณผู้ชมคะสรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาร่วมภาคภูมิใจกับก้าวที่ 31 ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ กับการผลิตบัณฑิตแพทย์รวมไปถึงการดูแลบุคคลที่อยู่ในเขตบริการในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ให้ด้วยคุณภาพรวมไปถึงความปลอดภัยในการรักษา เพราะสิ่งเหล่านี้คือคุณค่าที่ประชาชนทุกคนควรจะได้รับนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยกับ 2 ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพิริยานฤขัตพิชัย คณบดีคณะแพทยศาสตร์ และอีกหนึ่งท่านค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จตุวิทย์หอวรรณภากร รองคณบดีฝ่ายคุณภาพและวิจัย คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
31 ปี คณะแพทยศาสตร์ กับโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นจุดเริ่มต้น และที่มาที่ไปของโครงการในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะท่านคณบดี
โครงการในครั้งนี้นะคะ เราก็ต้องการที่จะเฉลิมฉลองนะคะ คือจริงๆ ปีที่แล้วตอนครบรอบ 30 ปีเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจัดในภาคประชาชน ครั้งที่แล้วเนี่ยขออนุญาตพูดย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เป็น Med Expo สำหรับคณะแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรครั้งแรก เปิดที่อาคารเคเนก แต่ครั้งนี้ก็จะลงไปในความเข้มข้นกับบุคลากรสาธารณสุข
ค่ะ อืม
ปีที่แล้วเราเน้นย้ำให้ประชาชนทุกท่านเข้าใจถึงการดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ
ค่ะ อืม
หน้าที่ของแพทย์เนี่ยเป็นแค่ ส่วนหนึ่งเล็กๆ ถ้าแบ่งการดูแลเป็นหลักๆง่ายๆ ก็คือ 4 ประเภทเนี่ยค่ะ ส่งเสริมก่อนไม่ให้ป่วย
ค่ะ
รักษาถึงมาถึงมือเรานะคะ แล้วก็ฟื้นฟูนะคะ กลับไปอยู่บ้านก็ต้องดูแลตัวเองต่อให้ไม่เจ็บป่วยใหม่นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ปีนี้เราก็เปลี่ยนธีมเล็กน้อย เนื่องจาก
ค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆ มีการเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็สามารถให้ประชาชนที่สนใจรับทราบข้อมูลข่าวสารได้ตลอดนะคะ แต่งานที่จะมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้จะเป็นการจัดเพื่อเขตสุขภาพ ทั้งเขต 2 และเขต 3 17 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง เราอยู่ในพิษณุโลกจริงเราเป็นเขต
ค่ะ
2 แต่เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เมื่อสักครู่ก็ทางนครสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นเขต 3 เราดูตั้งแต่เหนือตอนล่างถึงกลางตอนบนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ช่วยกันเพื่อที่จะให้บุคลากรค่ะ สามารถทำงานอย่างมีคุณภาพ สุดท้ายก็จะสะท้อนกลับมาสู่ประชาชนที่จะได้รับการรักษาดูแลอย่างดีค่ะ
ค่ะในครบรอบ 30 ปีเราเน้นย้ำมาที่กลุ่มของพี่น้องประชาชนในการที่เปิดโอกาสให้เข้ามามีส่วนร่วมแต่ในปีนี้เน้นย้ำไปที่บุคลากรในการที่จะ
ใช่
upskill ต่างๆให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วจะส่งผลต่อพี่น้องประชาชนอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ และทีนี้ถามท่านรองสักนิดนึงค่ะว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะในงานเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับกิจกรรมถ้าพูดกันง่ายๆคือบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอคุณพยาบาลนักเทคนิคการแพทย์เภสัชกร จะมารวมตัวแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันถึง วิธีการรักษาการให้ยาการให้เลือดอย่างไรถึงจะปลอดภัยมารับการรักษาที่ได้คุณภาพและปลอดภัยกลับบ้านไปด้วยครับครับผม
เรียกได้ว่าเป็นการที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาร่วมกันเสวนาในเรื่องของการรักษาในกรณีต่างๆให้กับประชาชนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
และทีนี้ค่ะงานเนี่ยค่ะจะมีการจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่เดือนไหนบ้างคะ
ครับ จัดขึ้นวันที่ 22 กับ 23 พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
ที่โรงแรมท็อปแลนด์ครับก็จะจัดขึ้นแล้วก็จะมีทั้งนอกจากที่จะมีเรื่องของการเสวนาในเรื่องของความปลอดภัยในการรักษานะครับก็ยังมีเรื่องของการประกวดนวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในการที่เอาไว้ใช้ในการรักษา ว่าเราจะดูแลคนไข้ให้ปลอดภัยยังไงอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วประชาชนที่สนใจค่ะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆประชาชนสามารถเข้าไปเดินชมเดินฟังได้นะครับไม่ได้ห้ามอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจนิดหน่อย <laughs> แต่ก็จะมีบางส่วนที่พอจะ
ค่ะ
ที่ใช่
ฟังได้บ้างครับในส่วนของการรักษาพยาบาล
ค่ะ
อื
ครับผม
เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการในครั้งนี้ของเราอย่างที่ท่านคณบดีพูดมาเมื่อสักครู่คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์
ม
ใช่
ที่ต้องมา upskill กันที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของการที่จะมาอุดรอยรั่วซึ่งกันและกันรวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นยกตัวอย่างได้ไหมคะมีอะไรบ้าง
ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยครับ ถ้าคนไข้มาด้วยเรื่องของโรคโรคหนึ่งถ้ายกตัวอย่างให้มันปัจจุบันก็คืออย่างเช่นหินตกใส่รถ
ค่ะ
อืม
อ่า
คนไข้ได้รับบาดเจ็บที่ช่องท้องมา
ค่ะ
แต่พอมาโรงพยาบาลแล้วเกิดการให้เลือดผิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับหรือว่าการให้เลือดที่คลาดเคลื่อนไปมันก็จะทำให้ คนไข้ที่มารับการรักษาครับนอกจากโรคของเขาแล้วเขายังได้รับอันตรายจากการรักษาด้วยงานครั้งนี้เราต้องการที่จะลดสิ่งอันตรายต่างๆที่เกิดจากการรักษาหรือความคลาดเคลื่อนต่างๆใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมา30
อืม
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เรามีประสบการณ์แบบไหนกันมาบ้างเอามาแชร์กันเอามาพูดคุยกันเพื่ออุดรอยรั่วหรือว่าปิดรอยรั่วต่างๆให้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยที่สุดในการรักษาพยาบาลครับ
ค่ะ
อ
อันตืรายที่มักจะเกิดขึ้นทางการแพทย์ในเรื่องของการรักษาส่วนใหญ่จะเป็นอันตรายรูปแบบไหนบ้างคะท่านรอง
ม
อาจจะเป็นในเรื่องของเช่นการแผลติดเชื้อนะครับนะเราจะทำยังไงให้การผ่าตัดเนี้ยแผลผ่าตัดที่เป็นแผลสะอาดจะไม่ติดเชื้อ
ค่ะ
อืม
หรือการดูแลรักษา เราทำยังไงเราถึงจะไม่รายงานผลเลือดผิดคน
อืม
ไม่ผ่าตัดผิดคนผิดข้างอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ท่านคณบดีคะผลที่เราคาดว่าจะได้รับในครั้งนี้
คือต้องเรียนย้อนนิดนึงนะคะว่า คนจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเรายังต้องมาพูดเน้นย้ำแต่ทุกท่านก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะอืม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มความเข้มข้นทุกที่จะผ่านการรับรองมาตรฐานต่างๆอะค่ะแต่ทีนี้เราก็ยังเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์
ค่ะ
ในทางการแพทย์เราจะพูดว่ามันเกิด Swiss Cheese Phenomenon คือทุกคนหลุดจนทะลุทะลวงผ่านไปจนถึงผลลัพธ์ที่ผู้ป่วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะผลที่เราต้องการก็คือตระหนักรู้เตือนสติแล้วก็แชร์กับเพื่อนนะคะหลายเรื่องเราไม่ต้องไปเอาประสบการณ์ความผิดพลาดมาฝึกเอง
ค่ะ ค่ะ
เรารับรู้ว่าอย่างเงี้ยมันมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้นะคะให้เลือดเนี่ยมันมีโปรโตคอลชัดเจนมีแนวปฏิบัติชัดเจนแต่บางครั้งอ่ะ เราก็จะตกใจว่าเกิดได้อย่างไรแต่ณ
ค่ะ
ทุกคนต้องเคยเป็นค่ะบางทีเราก็เบลอเอ๊ะ
อืม
เราทำตรงนี้ไปโดยไม่ทันรู้สึกตัว
ค่ะ
จะบอกผีผลักก็ไม่ใช่เนาะ
ครับเราก็จะมีระบบเข้ามาจัดการครับ
อันนี้คือบอก แบบ เราก็เลยบอกว่าต้องมีระบบละว่าถ้าต่อไปแบบนี้จะต้องทำแบบนี้ต้องมีอีกคนเช็คซ้ำ
เราจับได้
อืม
ซึ่ง บางเรื่องเนี่ยไม่เคย set up มาก่อนเราก็จะมาช่วยกันพิจารณาแล้วก็ระดมสมองค่ะการที่ทำงานร่วมกันหลายๆคนมีเพื่อนช่วยเนี่ยมันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ความปลอดภัยความได้มาตรฐานคุณภาพต่างๆเนี่ยจะสามารถยืนยันได้และยั่งยืนอันนี้คือสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะเป็นการผนึกพลังกัน
ค่ะ
มารวมกันแล้วก็มาระดมสมองคือเรียนรู้จากความผิดพลาดของเคสที่เคยเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นที่จะต้องให้เคสเหล่านี้เกิดขึ้นกับเราเอง
กับเราใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะเรียนรู้จากประสบการณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางคณบดีคาดว่าทุกคนบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จะได้รับมีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือทุกท่านจะมีความมั่นใจในการทำงานนะคะเพราะว่าถ้าเรารันตามมาตรฐานเนี่ยมันถูกพิสูจน์มาแล้ว
อืม
ก็จะไม่มีความวิตกกังวลแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขอันนี้คือเป็นที่ย้อน ไกลนิดนึงคือวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราอยากให้ทุกคน well being ก็คือมีสุขภาพกายและใจที่ดีเราจะให้บริการกับผู้ป่วยซึ่งมาด้วยความทุกข์ความไม่สบายเนี่ยแต่ตัวเราเองอ่ะก็มีความกดดันมีความเครียดมีความวิตกกังวลอยู่ตลอดว่าเราจะทำได้มาตรฐานไหมเราจะทำผิดพลาดคลาดเคลื่อนไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เมื่อเราได้รับการฝึกเราได้เรียนรู้แล้วเรามั่นใจในระบบเนี่ย ตัวเราเองก็พร้อมที่จะให้บริการ
ค่ะ
สุขภาพเราต้องมาก่อนสำคัญมากนะคะแล้วก็ดูแลส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นค่ะ
ค่ะ คือเริ่มต้นจากตัวของบุคลากรทางการแพทย์ก่อนที่ต้องครบแล้วก็ดีฟังแบบนี้หลายคนบอกว่าเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อบุคลากรทางการแพทย์แล้วแบบนี้ประชาชนได้รับประโยชน์ยังไงคะท่านรอง
ครับประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างเช่น ด้วยเจตนารมณ์เดิมของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเรา ก่อตั้งหรือว่าจัดตั้งกันขึ้นมาเพื่อตอบสนอง บุคลากรประชาชนที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดนะครับแล้วก็เราก็ยังยืนยันเจตนารมณ์เดิมครับโดยการใช้มาตรฐานระดับประเทศที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราก็ยังไปต่อในอนาคตในเรื่องของการที่ว่าเราจะใช้มาตรฐานระดับโลกหรือว่านานาชาติในการที่จะนำมาตรฐานเหล่านั้นมาดูแลเพื่อสุขภาพของประชาชนภาคเหนือตอนล่างเราให้ได้มาตรฐานในระดับนั้นได้ครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทราบว่าในปีนี้เราครบ 31 ปีอย่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรกับทั้งสองท่านเองที่ปัจจุบันเป็นคณะผู้บริหาร
ค่ะ
มีความผูกพันแล้วก็เติบโตมาพร้อมๆกับคณะแพทย์มน.เลยยังไงบ้างคะทั้งสองท่าน
ถ้าตัวเองก็บอกว่ามาทำงานปี 2541 ก็ทำหลักสูตรให้ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชเพราะว่าตอนจัดตั้งเนี่ย 2537 พอขึ้นปี 4 ต้องขึ้นฝึกคลินิกที่โรงพยาบาลพุทธจบจากมหาวิทยาลัยมาก็อยู่ที่โรงพยาบาลพุทธสอนนิสิตรุ่นแรกซึ่งก็คืออาจารย์จตุวิทย์เป็นมน.รุ่นหนึ่งนะคะตัว
ค่ะ
ค่ะ
เองก็เริ่มทำงานที่นั่นก็เหมือนมหาวิทยาลัยแห่งนี้คือลูกค่ะแล้วพอย้ายมาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนี่ก็จะครบ
ค่ะ
20 ปีก็เท่ากับลูกสาวคนโตเพราะย้ายจากโรงพยาบาลพุทธมาก็ตอนที่ตั้งท้องค่ะแล้วก็
ค่ะ
คือ พูดเรื่องความผูกพันนี่ยาวค่ะก็สรุปว่าเหมือนเป็นลูกของเราแล้วเราก็อยากจะ ให้ลูกเราไปทำสิ่งดีๆให้กับลูกของคนอื่น
ค่ะ
ค่ะ
จากนิสิตรุ่นที่1วันนั้นเป็นรองคณบดีในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะความผูกพันและการเติบโตควบคู่กับคณะแพทย์มน.
ค่ะ
ครับแน่นอนครับผมเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับแล้วก็เป็นคนแถวภูมิภาคแถวนี้ ตอนที่เข้ามาเรียนตอนแรกก็ตั้งใจที่จะมาทำประโยชน์ให้กับประชาชนนะครับแล้วก็ เจตนารมณ์ของคณะแพทย์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับคือเราต้องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในภาคเหนือตอนล่าง จากมาตรฐานคุณภาพต่างๆครับเอาจากระดับโลกมาดูแล คนภูมิภาคเนี่ยก็คือเป็น global สู่ local เลยครับ
ค่ะ
ก็ยินดีครับแล้วก็ผูกพันมากๆครับที่จะอยากจะดูแลประชาชนภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดครับ
ค่ะอันนี้คือเติบโตมาจนถึงวัย
ค่ะ
31 ที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบกับคนก็เป็นวัยที่กำลังมีกำลังมีแรงในการที่จะก่อร่างสร้างตัวในก้าวต่อไปในปีที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
32 33 ต่อไปมองคณะแพทย์มน.ยังไงบ้างคะ
อย่างที่เรียนนะคะวิสัยทัศน์เนี่ยคือเราจะเป็นโรงเรียนแพทย์ระดับโลกนะคะ เพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นเราใช้2เรื่องค่ะคือระดับโลกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฉพาะไป ต่างประเทศอย่างเดียว
ค่ะ
คนในสังคมของเราทุกภาคส่วนต้องมีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บป่วยไม่พอค่ะคนที่ไม่ป่วยก็ต้องไม่ป่วยคนที่ป่วยแล้วต้องหายดีหายดีเสร็จแล้วต้องกลับมาฟื้นคืน เข้าสู่สังคมนะคะแล้วคำว่าสังคมเนี่ยค่อนข้างใหญ่คนอาจจะนึกว่าแบบ จะทำได้สำเร็จเหรอสังคมเริ่มตั้งแต่ตัวเราครอบครัวแล้วก็ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวนะคะอันนี้คณะแพทย์จะเน้นไปตรงส่วนเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพนะคะเพราะสุดท้ายเนี่ยเราสู้กับโรคภัยไข้เจ็บไม่สำเร็จค่ะ
ค่ะ
นะคะเราต้องการให้ทุกท่านมีส่วนร่วมที่จะดูแลสุขภาพของท่านด้วยกับทางทีมแพทย์และพยาบาลบุคลากรสาธารณสุขทุกท่านค่ะ
ค่ะเริ่มที่ตัวเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลสุขภาพเพราะเกิดเราไม่ป่วยแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาหรือว่าไปเป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ทิ้งท้ายให้ทั้งสองท่านนะคะเชิญชวนบุคลากรทางการแพทย์ให้เข้าร่วมโครงการดีๆในครั้งนี้กับโอกาสครบรอบ
ค่ะ
31 ปีแล้วก็อยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนเชิญท่านคณบดีก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็ จริงๆมันเป็นงานประจำที่คณะแพทย์จะต้องจัดอยู่แล้วนะคะเนื่องจากเราเป็นศูนย์ของคุณภาพของภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดนะคะทั้ง2เขตแต่ครั้งนี้จะจัดค่อนข้างยิ่งใหญ่อาจารย์แพทย์รวมทั้งวิทยากรต่างๆเนี่ย น่าจะ30กว่าท่านนะคะเราเห็นโปรแกรมเรายังตกใจว่าโอ้โหทุกท่านมาเพื่อให้จริงๆแล้วก็ผู้ที่มารับเนี่ยนอกจากได้รับความรู้ยังได้คะแนนด้วยนะคะคือเราก็ต้องรับคะแนนสะสมนะคะไม่ว่าจะพยาบาลหรือแพทย์หรือสหสาขาวิชาชีพต่างๆนะคะหลังจากที่เราได้แล้วเราก็จะเป็นผู้ให้กับประชาชนค่ะหวังว่าการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จะทำให้ท่านมีความมั่นใจและให้บริการที่ดีกับประชาชนต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านรองค่ะ
ครับ จากนักเรียนแพทย์ในวันนั้นนะครับจนมาถึงเป็นอาจารย์แพทย์ในวันนี้นะครับก็ยังยืนยันเจตนารมณ์นะครับแล้วก็ยังมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปนะครับ ที่จะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในภูมิภาคเราแถวนี้ครับ
ค่ะ อันนี้คือความมุ่งมั่นนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญในโอกาสครบรอบ 31 ปี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วก็จะก้าวต่อไป เพื่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างด้วย ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์วันนี้นะคะ จะมีการแจ้งเตือนภัยพิบัติผ่านระบบ cell broadcast ย้ำแบบนี้ว่าไม่มีการส่งลิงก์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ต้องเข้าไปกดลิงก์แต่อย่างใดนะคะ จะมีการแจ้งเตือนผ่าน SMS และข้อความเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะ เราทั้ง 4 คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ